พี่น้องเขามาเอาไปบ่ญานพี่น้องบโมลืมไปจ้นพี่น้องแล้วจัดใรด้ว่ยมูโบด้ว่ยอะไรเจ้าก็โทรให้โทรให้พี่น้องก็เราว่าเมาอันนี้รถชะเล่งนี่แหละเมาน่เราชาเล่งรถจักรธรรมดานี่บ่กับจิบกระไก่อะไรด้วยเพราะว่านางใบนี่เราวว่าแล้วมีลุงอยู่นี้อยู่ทั้งแถวสร้างอย่านี้เราว่าลุงแท้ๆอะไรฉันนจะเจ้าดันหาเบึงนี้เอาบีบแกบีบยันเฉยยันอยู่นี่แหละ อ๋อเราเมื่อเมื่อนงคำเมื่ำไหร่เนี่ยน,น,นี่าทวรางอันแล้มาเอาที่ห้าโมงนแหละมาเอาอ่าพี่น้องเนาะสบายดีเดอ้อมือนี้เราวลิมาตามหาสองผัวเมียเพราะว่าทางผู้มีผู้ใหญ่ทางท่าแขกคนอยากได้ไปอยู่น้ำ สองผัวเมียแด็ถ้าทิดกํานั่งใบอยากได้ไปอยู่น้าเห็ุงานเพื่อนว่าเห็นงานสวนงานอีอย่างในลพี่นองไปอยู่น้ำนะนะไปอยู่เป็นครอบเป็นครัวแล้วเพื่อนว่ามันจังนั่นเพื่อนเพื่อนอยากได้ไวรุ่นอีอย่างนะเพื่อนจะได้เป็นผัวเมียบ่มีบอลอยู่ถูกเ่าปากมองแห้งดีเพื่อนว่าจังมีความซื่อสัดนะนะเพราะว่าจังบมมาดูท่านซะคันบมีบอลอยู่นะคันคนมีบอลอยู่นะเพื่อนจีเทียมาบ้านเนาะเท่ากับท่านได้เข้าไป ชาวบ้านเพิ่นถ้าพ่อเพิ่นก็เพิ่นบอยู่แล้วเาบ่ได้เข้ามาเหิงบ่เห็นบ่เพาะบ่เห็นแต่เหิงแล้วว่าเพิ่นปหนีแต่เหิงแล้ววะสองคนน่ะสองขามือขึ้นหลังสองมือขึ้นหลังบ่านหดทิศสักหนึ่งมองเช้ามือเห็นคลิปยุกเขาเจ้าลงว่าเขาทะเลาะกันแล้วเขาหนีเลยเนาะต้องมีคนมาเอาเขา พันพี่น้องเขามาเอาไปบ่ญานพี่น้องโมลยยืมไปจ้ะพี่น้องแล้วจัดไป,ด,ไปด,ด้วยมูโบด้วยอะไรพระเจ้าก็โทรให้โทรพี่น้องก็เราว่ามาเอาอันาานี้เราเชลเลง,งนี้เลยมาเอานั่นเราเชลเลงรถจักรธรรมดานี่บ่กับจิบกระไก่อะไรด้วยเพราะว่นานางใบนี่เราวว่าแล้วมีลุงอยู่นี้อยู่ทา้งแถวหัวสร้างนี้เราแ,แ,แล้วลุงแท้ๆอะไรฉันจะเจ้าแล่นหาเบิ่งนี่เข้าบีบแกบีบกันอย่างบ่กันอยู่นี่แหละ อนอเราเมื่อมื่อนั้นเราคำอะไรใครไม่ใช่ว่าสร้างแล้วมาเอาที่หาโมงน่ะมาเอามื่อนั้นเนี่ยหาโมงหาโมงไปสิพ่อว่าขยันนั่นมันเท่าเท่าช่างนี่แหละมาเออนไหนเพราะมันขั้นขั้นว่าอยู่เมืองพินเขาชิมาฮอดบ่เนาะบ่รถทาลิงเนาะใกล้ใกล้นี่นะบ่รถรถอันนี้มันเมื่ออยู่ในบนนึงแต่เขาชิเมื่อต้นเช้ามาเขาชิรันรถเมืองเมืองพินเนาะเพราะว่าเพราะนั่งใบท่นะเราเคยไปขออยู่น้ำลุงละเราบอก ก็อย <Laure> ู march, ่หรลุงลุงไม่อย <the ww. S 3> <or> ู่เราอ่ะไม่เห like ็นท uh ั้งทั้งท่าหัวสร้างนี่แหละย่านน่าจะกลายท่าหัวสร้างไปบอกลุงจังไดล่ะเราเอามืงินึงก็ย่านก็ย่านกันว่าพูดหรือม่เอาผู้ชายก็ยันไปแล้วเงินเขาก็ได้ลรอเขามาช่วยเหลือเนาะได้เอ้เงินพี่ก็ยันเงินเลยพ่อเท้าเงินได้เงินอยู่ประมาณเจ็ดแปดล้านบอกเดือดฟัวเนี่ยได้สี่ล้านห้าไม่เห็นสี่ล้านสี่คือก็เสร็จนะเอ้า ไปปั่นกันไปนะพวบเรายังช่วยกันเป็นครอบครัวให้ทรรมาหากินครอบปั่นกันนั่นอะไรแต่ว่าพวกเรายังซีรัตะเนี่ยได้อซีรัตซีจะมาผิดกันในเงินแค่เดียวนั่นอะไรให้ได้เช็คเื่อกันโลูกน้าเมียนี่นะเออพี่น้องทั้งเจ้าบ่ทางนี้ก็ได้พี่น้องทางเมียข่อยแล้วเลยหู้เนาะเออก็หู้นะถึงหนุ่มไปเถ่าก็เงินเมียบังัอินว่าเมียทำบ้านมันรูปร้านหนูตัวฉันได้เมนพากอันนั้นไปพาคาคพลานไปไดม เขาบอกว่าผ่าพารานไปพาลานบ้านยังมันก็ขึ้นถทางตงหมดตงเม็ดพแรเซนะมันไก่ก็พานเนี่ยอยู่จุดอยู่จุดุ่มนะทางนั้นนะเมืองเมืองเมืองชนบอกเ้าเทื้องได้ทางนั้นนะเราเทองเราอยู่เราเทงอย่างเนี้นขี้ือเืือเมียสักี่เราไดเสือนางไบเมียผ่นแต่มีทาง ผู้ใหญ่ยทั้งตาแก่แล้วเพื่อนโทรมาหาคอยโทรมาหาคอยแล้วหลายเทื่อแล้วเพิ่นโทรมาอ่ะเราคอยเราเข้ามาเบิ่งอยมาตามให้เพิ่นเพิ่อนจะได้ไปอยู่สวนอยู่มีสวนมีหนองแล้วก็กว้างแน่แล้วมันเพิ่นเป็นคนหังแน่แล้วเพิ่นบ่มีเวลาดูแลนะเพราะว่าเพิ่นไปทำงานอยู่นอกล้วมีแต่ผู้เฒ่าอยู่เพิ่นอนนนอยเขาเอาบทช่วยโบ่ได้ชัวะก็เครียดๆกันเลยคอยมีโอ้เจ้าเจ้าน่ะมีมีอันลูกหลานอยู่เนาะ ค่อยกันยังบม่แน่ใจคือก e ันเขาก็หาคือกันเขาหาค่อยจะมาตามก่อนเขาหาบนเผาอยู่นะเขาหาสวนนี้ค่อยเลยเดี๋ยวค่อยแล้วค่อยจะโทษโทษถามเบิ่งโทษถามเพิ่นเบิ่งว่างานน่ะเป็นงานไบไหนเนาะเดี๋ยวคุจักว่าสวนยางบ่อเผาบ่อเนี่ยนี่นะส่นสวนน้องบุวหูสวนสวนไหมงานสวนเนีเพิ่นเนาะเพิ่นน่าจะปลูกลายอันนู้นเนาะสวนนี่เรื่องเสียมเป็นเมืองใม่จะมี เป็นบักไหมอย่างมันก็เป็นประเภทพวกเงาะพวกกรองกรองพวกนี้นะประเทศเราคนที่ดีไปได้เจ้าพี่น้องเขาบอกคนที่น้องคอยแบบคอยลงเพศหลับเพิ่นเห็นเพิ่นเหนื่อหลัเพิ่นติดต่อมันต้องคอยนะเพราะว่าคอยลงเพศตอนที่ลูกเราป่วยเห็นไหมว่าเราเนี่ยบ่มีอย่างชิกินคนทุกข์ยากเลยเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นต่างจากช้อยเลยเพิ่นว้าห์นะเออก็แมนเหะครับไปแล้วเลยเขามาเหรอเขาอายุบ้าน เลยอยากเขามาใส่เข่าใส่หน้าคือมันนี่อย่เดีข่าเมื่อวันบอกเข่าเออเฉพาะเข่าซาเล้งมาเออไปดูเนาะเขว่ากไปเห็นงานกับมันชิลอดข่าอู้บุชงบุชงบอกกันจะว่าลคนกินอย่างบุชงกินถูกหมดทั้งเมียคนงานสวนมันต้องขยันไหนใดไปไหอันนี้จะไปไปนอนคิดกันอยู่ไหนเป็นว่าวกระโพมันอ่ะผู้ชิพ่าเมื่อ้านแบบเมื่อ ที่ีว่า่าง้าคไเ่อยู่พ้นแมคูิถกแูไปนี่ไปเพื่อจิงใจค่ิดงาเมืนเมเนี่เาอบงมันเมาที่แท้เหรอเเป็นคนมีอยู่น้องพังวนนี่อ่มันเมาโทษแต่นางนี่นะแล้วไปทั่วที่ไม่จะไเอืแลวผัวหันไปยักมือ Uhm. แล hai, ้วมึงสิพากูไปอยู่ที่นแห่งกูบไปกูไปอยากเป็นอ่อยคนมันเล่าเองใไ่มันเล่าเองด้วยทีนี่นั่นมันมาดเดียงกันกันวอากันไล้คันเอากันต่ายหาเอาคุ้มไหมลูกแม่เนเนาะว่าจ้าหน่อยไปแล้วพอดีบุดีบ่งามแล้วมันดีสอบมันบ่มีอนางกินแล้วมันบอกเห็นคนกินได้คนกินเสียสื่อเสียเอซีเอฟหัว จำพ่อนป้าให้ลูกตายเนาะเ้าชีาได้เนีารดป้าป่าให้ลูกตายไม่ตะว่าครท่ที่ต่อหาเพื่อนแหละแล้วแล้วใครทีโทรหาเจ้าเนอทิศเอ คนเขาเขาเห็ดมาแต่ไทยเห็ดสวนมาขัวกพวกนี้เขาอยากได้เป็นครัวเนี้ยไม่แล้วเขาอยากได้เป็นคขั่อนยยูเเล้วสมบูรณ์แล้วมันจังมันยังเป็นเพราะว่าเขาต้องเอาคนวางใจแล้วขั้นกี่หักกี่เล่มเราเพิ่อนโบอยากได้เพิ่นบองเอาเพื่อนโบได้เด้อต้องต้องหาคนชื่อชัดเพราะว่าอนะกินโบโลดเลยโตโลดอีกอย่างเพิ่นเพิ่นเป็นนายทหารเพิ่นเพิ่นเป็นนายทหารแล้วเพิ่อนเกษียณนะพ่อแม่เพิ่อนนะ โอ้หฮเขาไปบุติดเลยทหารแะหมวกส้นหดยันหดดาวไปทามเฉพาะเวลาถ่ายคลิปเป็นอย่งก็มีแต่หัวเนาะแล้วรับบทเต็มร้อยบ้านจักแต้・ก็เล่นเขาเห็ดกันเลยบุปผาคนกระดมหน้าเลยมาเทียงกันยืนเออมารอรถละเทียงกันเ แบบว่าเนี่ยฮะก็บโมเมนต์เวลาบอดีเนาะแบบว่าอู้แล้วก็ดีแล้วก็ก็แต่เขาเองเนาะทำม่เถ้าค่อยดีกับอื่นก็ได้แม่ยพวนั้นแล้ก็ธรรมดาเนาะเออธรรมดาเราก็ชิมียังเราถอดแต่เราโดนัอนผานั่นทอนพฤติกรรมบ่ไหวบ่บ่ไหวเจ้าถ่ารถบ่เด้ไหนเออคอยถ่ารถเจ้าถ้ากี่ท้องเราถ้ากับแปดโมงเก้าโมงสิบโมงแล้วมารถเมื่อกีอก็ได้ คนไหนดีสิมงยังยังหนึ่งนาทีอิบนาทีมานึงบทันกี่ชั่วโมงบรงไหนวันไหนอเอเดี๋ยวแล้วคนร้ายแบบถึงจะต่จะออกพุ่นบรเด็นจ่จะเข่าจะมาจะใช่ล่ะคนมาจะบ้านนี่แหละมาจะบ้านนี้อลไทิ้นี่กี่กิโลโดยชานเมื่อนะมลีรถี่โดยชานเมื่อมโาเมืออันเราจะอยู่บ้านได้กันแทอชนะเกกระเบ้าเกระเบเดินเมียใหญ่บ่อยู่อ ยอดเอ็นก็มีอะไรเลยและอยู่ฝุ่นเก่งหรือไมีหักยาวเอานีของดีบอกผิดทางนะถ้ามีของดีละปั่นไงที่มีแล้วบอกของดีแต่ผมมีบริเวณเมียลายเนาะท่านว่าเมียเนี่ยว่ามีเรื่องของดีมีฉันมีเมียแล้วบ่จะให้มันพิลูกพิทเมียเนาะใหญ่ไมนทิพแตกให้ลูกหลานพิูกพิทเมียบ่ได้เนาะบ่ได้ไดรบ่ให้เฮียนเอาแนวนี้เนาะเฮี้นเก็เดาได้หางก็นหะค้ำได้เอาอยู่เนาะอืมให้เอา๊ดเนาะอ่าติดเตอันตัวนี้แล้วอย่าซะ กันมีเมียมีลูกมันเรียกกูกังกะเบ่ยังดอกใจมันจะพิมพ์จะพวงนะแต่ว่าค่อว่าซื่ๆลคอมี่อยปานเสียว่อยเดี๋ยวน้เครื่องน่ะว่าเฮาอยู่เออเฮานี่มีเครื่องกเครื่องดูคนางนทาทองลูกลานีเนาะลูกกูทางนี้ไดลูกกกทางนี้ลูกลูกน้อยวันนี้ก็มีบ่ดเอ้ามี3คนออายุหลายแล้วจังไดลูกอยู่แล้วเนาะได้ได้ยอมรับอยู่ว่าได้อยู่ เดี๋ยวนี้มันเศร้าแล้วเดี๋ยวนี้นะมาเห็นลูกนี่มันกับพ่อแล้วเฮานะลูกผูผ้น้อยชุดนัทใดนะจากปีนะลูกจ้ะปีห้าเดือนปัดแต่เฮงน้อยก็ลูกเขาอีกเกิดก่อนนะพ่อเขาอีกแล้วนี่น<ห>นเนาะเกิดก่อนพ่อค่อยได้เจ้านะโย่พ่อเป็นลุนลุงเดือนเลยหันก่อนแล้วช่ะหอ้คนบ้านเดียวกันพี่น้องซื้อไปซื้อมาทิแทพี่น้องกัน พี่น้องเบิดบ้านเลสแถวขันขึ้นไปอยู่นะอยู่กับสานเคยป่งนี่บ่วยยังหลังเด้อลุงป่งเลยลุงป่งแล้วหมักเมาเหล่าได้เด็ดนี่ข้าโตขนาดที่กี้แล้วมูกินไหนเสี่ยวห่งคอยไปเอาเมี่ยไปดูเมียอยทุกคนแล้วมูกินไหนเจ้าเมื่อเปิดประตูเล่าจะกับเมื่อนาะเมื่อเินนะเมื่อปีเอม้นเมื่อพูดเนี่ยมันปฏิยุทธ์เฮือนหรอละไปชะเลยว่ามีแต่คนลืงเนาะมีเคยปงลุงก่อนโคชโตนี่ วันกันลูกมึงทบบอจะคอยไปไปไหนไปเยอะกับบอคอยไปไหนลุงลุงก่อนนี่เพื่อเล้วได้กินเหล้าเนี่เราเศร้าเราบอเดี๋ยวดูเราบอสบายแต่ว่าเราก็เริ่มกินนี่แล้วละแล้วใครแน่ละเออหัวหน้ากองรลอดนี่มอชุบันนี่ก็เสี่ยวตบคอยชุบชุบันชุบันไล่นะบอชุบันเมี่ยเฮียมาท่าเฮียนออชุบันนะชุบันชุบันคุณหน้าหน้าอยู่น้อยกว่าเจ้าเนาะโอ้ยรุดแล้ว มันสิอยูนั่นมงหาซีป,ปลายมันน่ะน,อน้องนมันจะเจ๊เชียวนะเด็กจริงครับเป็นนามใหญ่ไหนเขาเป็นทั้งโคตรผู้ใดแต่ว่าหักแพงกันเนาะบ้านนี้พ่อเทานั่นพ่อเทาพ่อเทาเบิดทาลา,ายเล่าคนดื้อคือกันนะแล้วเขาแห่เชียวให้กันใอยกับมันดื้อคือกันบ้านนี้นอยากลองกล้ามกันไม่ล่องโดยไรต้องบันนะวะเอ้ยโเราจะหมักเต้นหมักล้างไดบานนี้มึงพ่อเทาดมแหกใครเงี้ยอยักพูดอะไรอีกเนี่ยเราแหกใคร เอาเขาไปเชี่ยวกับชาลาวะมันคือกันแล้วก็เชี่ยว,ลวเลยเมถาวรเจ้าเ,าด,ด,เดี๋ยวไม่ได้ไอยู่บ่อเขือนเนี่ยก็บ่อเขือนไผ่ปะบูอยู่ตรงเนาะอย่าลไรไปมือหน้าอย่างไรยามนา,นาดำนาฝนตกแต่ในทางบ้านคอยบ่มีฝนเออทึ้อนเยอะเว้ยแล้ก็ขาดทีไรเท่านี้จะเลี้ยวไปแล้วนะ่ะโอือยังอ๋อเดี๋ยวๆยังไงพอเท่าผู้พอ จริงนะพอเท่าเป็นเคยเคยเถ่าลานเจ้านะว่าเถ่าเทินีเนาะชำลานแหละชำลานนะมันเป็นตาเนาะเศร้ารุนเนาะมันจียเฮาเนาะเสียเจมี่หารตัวบ่ชูปากดอกัว่ะเมียไก่หรืใดดื้อผ้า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 ดืกอจหรือใก็ไม่เท่ากันเลยก็ไม่หยาหัาก็ไม่ได้นะไม่เท่าก็ไม่ได้แล้วเถียงมันหยาด้วยกสาเหตุที่ไหนี้นี่นมันเก่งหละเขาก็อยู่ไม่ได้เพราะไอ้นี้เขาบอกว่ กวนบ้านกวนเมืองกับอำนาจนะเรากัไนะอำนาจการปกครองกับบุห็นดีเนาะบุห็นดีไอ้เนาะปกครองบ้าบู๊เลยวันน้ากันนี้ไม่จริงอยู่หนิเขาบุชันเได้เขาบดแสดงว่าบดได้ไปแจ้งเขาเหมือนบ่แจ้งคือบปแจ้งนะว่า่ปยกใหญ่กับบุมีนะม่าเลยว่ายกใหญ่ไม่อยู่หันอยู่หีิกับบุมีว่ามาลุกนตพวกับบดประกอบไปคอบเพื่อนนะคือว่าเป็นปล่อยเจเลยเห็นอยู่หนี้บ้านนี้นะสมมติว่าอันเรื่องครอบเรื่องยังท่า หักมาหักแพงกันปู่ย่าผัวเมียมันกับอีกแบบเนาะอีกแบบนึงอันนั้นท่านเราผัวกะดีเมียกะดีห็นะว่าดีแล้วนี่เมียกะดีซะนี่กะอยู่ได้ปู่ย่าแล้วขอบคุนเอาแม่นะวะบ้านนี้คมมือใ้ลูกเต่านี่แหละมันก็มีผู้เพป็นผ้าอาศัยคอนโดดีนะคอนโดบุรีเขาไล้หัวดีโอ้ยจนบ้นานจเตก ไปเอาเอาคนนี้เาเนะบให้เอาแล้วเลือดเชื้อสี่ส่วห้ายานไปท่างความเดือดร้อนให้เพื่อนแน่นอนตัวนี้เนาะเพราะว่าเพื่อนเป็นนายทหารเก่าว่าเพื่อนเราเป็นเพื่อนเป็นพอนผูกคุมกองพลนใหญ่เลยแล้วเพื่อนเพื่อนเราอยากได้คนไปอยู่น้ำคนคนต้องบอกขีรักขีเล็มเพื่อนเราต้องจักชื่อชัดเทงที้ทุกกะยะทุกกะชี้เลี้ยงเอาเพื่อนเรานะวพาเพื่อนกับของขังจะมีมีจะว่าให้บอกเพื่อนลถว่าคนนี้เป็นตาเดี๋ยวจะหาคนไม่ให้ว่า แล้วก็เรื่องเงินดับคำเดือนได้ว่าจังไรเนาะเออถามเพื่อนให้ถามเพื่อนมันลุล่วงถามเพื่อนเ่อว่าว่าโทนนั้นตอนเขาพวพังหรือเขาก็เขาก็ไปให้เราบวชพวพังหรอเขาก็บบวไปเนาะไปเอออเาความสบายใจทั้งสองกัมสองฝ่ายเอออย่างก็ตามว่าชันชะอืมเอออันนี๋ยวบวชไปเมื่อเขาจำพานทั้งนี่กัมเขาเราหันเนาะขก็แบบวันนี้เข็าหลวเขาเนาะเขาว่าว่าพวกจำพรรณ์วกเอฟซีที่เนาะ ได้เงินมาจะเทปยังก็ทดบบริษัทยังชื่อมาดูปัตเตอร์วัดนี้ยังไหวอยู่พวกนั้นก็ได้ไปม่าวันกับเมียเจ้านั้นเออไปลูกไปกับซองสามคนนี่ปเิษัหัวเไอ้ตัวนั่นทางถ่าทางบ่มันหกเมียมันกัดไรบ้างแล้วเาไนั่าแมนเขาเาเบิ่งก่อนคุยกับเพื่อนก่อนเนาะนี่เคุยมันละเอียดครับแน่ ก่อนเคาถือโรงเรียนอมแมนมัต้องหู้หน้างานได้เขาไปเห็นงานกระตามสวนแบบใดมันเสียเทียวก่อที่ว่าไปข้าไปข้ับมันเสียเทียวก็บอะละเอียดเนาะหรือกับพวกคุยกันละเอียดมันจะเป็นไปได้แสดงว่าสองคนนี่เนี่ยมันได้ลูกกะได้ลูกมาเขาก็ไม่ได้อยากเลี้ยงอยู่แล้วจังหวะเลี้ยงบอกุ้มไล่ที่เชื่อเลี้ยงลูกกะแม่กับพี่น้องทางเมียค่อยแน่กับแม่เมียใหม่กูใช่คำพ่อพ่อพ่อของ เล่าให้พ่อพ่อผัวสาวอุทิศใบนี่พขาเ่าข่อยนอกไม่เ่าข่อยนอกขิงๆนี่นี่ฮะกัได้พ่อของพ่อพ่อผัวผู ar, oy, shoe, ้ชายผู <th ew rite> right. hmm. ้หญิงเห็นนะพ่อผัวชาวใบเี really <th ew rite> ่นนะเออพ่อท <th ew rite> ่าเทิดพ่อท่าเทิดนี่นอกไม่เ่าข่อยนี่นะอือพ่อเ่าจริงนอกไม่เ่าข่อยขิงๆนี่แหละที่ไรนี่นี่โมเมนความพิษของแม่หญ้าและพังเรานี่เนาะอือเดือดทุ่นนะนี่แหละมันเกินทนเกินทน พอดึกเอิดในรีดก็ยังีบ้าบุกนไดาบกว่าเปิดในรีด้พอดึกผ้าดึกโลดบะพ่ท่านยังเอาโหลดโอ้พี่น um> ่าบอกพี่กันี่่เจ็บอะไรให้ทป่นที่ปู่ขาบนพ่อแม่เมียไปเอาเงินมาใส่มาปู่มันเงินได้ไปแล้วเขาปั่นกันบ่เงินนินแม่เถ่าเอ้ยลูกเอ้ยน้องเขาบอกครับเขาเอาหใพี่มันเอาห้มันบ่มันปั่นมันห้แบบได้เยอกว่า ผัวนั to to ้นเลยซีล้าหเมียะไซีล่าห์ชี้เดี๋ยวนี้นะมาพลิกกันเงินแชนเดียวอันนั้นเขาจะได้สกัดด้วยแน่นมียก็รล่ะห่าซีล้าห่าัวกซีล้าห่าล้วนนักันเงินเก่าชิปล้านกันชิปันกันเฮ็ดยังผัวกับเมียเนาะกะเราไว้สร้างไว้ซ่าน้ำกันเพินงเข้ามียะไรนะมีอะไรพกั้ก็แล้วเงินหน่ะนะมึงพอได้บอกกันมึงพอได้หลายกูพอได้หน่อยไอ้เหตุไอ้เห็ุแบบนั้นเนาะแสดงว่าพิษกันนี่พิษกันเงินเหมือนกันเดียวพิษกันตาม นาเราเลยน่าเร้าลูกมาเถอะไปบอกพี่เขาพีดกระยังมาเถอะกามเอถ้เยอ้ยอ้อยเขาพิดกยังพีดกัยันเงินมันวะไอเสอได้ซีรันหาเมียพวใจซีรันีมันกู้ได้ได้รันได้ซีรันซีมึงไปซีรันหาพไปเจ้าไดบ้างกูจากดสำกันนี่แล้วพีดกัยอนเงินอันนี้่ต้องเอาไปสังเนาะยุ่ยแต่เขาสผากันอันนี้นิ่เขาบอกนิ่เขาเองบอกเงินคำเนล่ยพวกเจ้าได้มากพวกเจ้าเฉ็ยดยังไปชื่อมาดู มักแห้งนะจ๊ว่ะเป็ดเป็นบ้าจะลืบไม่ต้องห่วงมันจะ,แล,ะ,จะแล้วจะทำไรแลยเนะอ้าว่าขนาดั่นเศร้าแล้วว่ะผันหยาดของผมผาไม่หยาดอ่ะพี่น้องได้ๆนี่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเราได้สิข่าไปเบิังข้างในก่อนข้างในทางคือนเพน่้นน่ะอันน,นะอน,นี้กับ ็นตาบ้านพี่น้องนะเผื่อว่าให้เอาผู้อื่นเนี่ยมันเสียเฮาเผื่อว่าเฮาก็จะได้แจ้งเคนไปคลิปเปาลี่ลงในเพจนะมันเป็นสองสามล้านวิวได้พี่น้องเลยสองสามล้านวิวแหละมันคนเข้าถึงหลายแล้วเพื่นอนะสนใจหลายคนหลายคนบอกว่าแต่เพื่อนหนึง่งเพื่เดียสวสนใจก็เลยเห็นให้เอฟซีหลายหคนสนใจอยากช่วย,ย,ช,วยช่วยไปอ่ะยังเอาไปเฮ็ดงานเฮ็ดการนะนะพี่น้อง ดูอมืนได้ว่าสวย,วยเป็นสวยครเพิ่นกับว่าดเดี๋ยวขือบ่มีไผ่ดอกที่นี่ก็คือ,อเนักขันได้และงกักคันได้แล้วพี่น้องบ่มีโบยู่และเ่องนี้กับโบยู่โบยู่จะคดเือว่าบบมีไผอยู่แล่ว จะเมื่อบ้านเลยเราเนาะินชาวบ้านเรานี่น่าจะเมื่อบ้านก็อย่าสิเลาะยพึ่งบ้านผงพึ่งพี่น้องเพิ่งเลยมันกระเทิรนได้ขับมาเลยใช่เพิ่งเลยเป็นจังไงที่นี่กับพอดัน นหนพุ yeah. ่งเจริญแล้วได้พี่น้องบำติดแคมทางมีหนอดมีสอบมีไส้ชิได้กราบแลยวบาทนี่เบาลิกก็ได้บ่ได้ผลพี่น้องเลยนะบ่หูบ่เห็นโอเคพี่น้องเนาะ เขาหนีแล้วมาตามคำผู้ใหญ่เพิ่นบอกเอฟซีเพิ่นบอกพี่น้องเนาะมาตามให้ตามก็ได้ชมเขาตามนี่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะจักสีเอาชมได้เพิ่นว่าให้ยกเลิกโรดเพิ่นว่าบ่บ่เอาวผู้นี้เพิ่นบ่มั่นใจนะเพราะว่าเขาทะเลาะกันบ่อยเนาะจะต้องขอโทษขออภัยจากที่พลาดประการใดก็ไม่ต้ว่าทางคลิปนี้บอลลี่ซได้ขอตัวอำลาพระจากพี่น้องไปก่อนพี่น้องไว้พ่อกันในคลิปหน้าเด้อสบายดีเนาะ